สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ไม่มีอาหารนะครับเราต้องมาพึ่งพาปลาที่เราเลี้ยงไว้นะครับผม ที่ได้กินป่ะครับวันนี้ผมก็เตรียมแหมาแล้วครับนี่ครับ มาดูครับแหของเรา เตรียมเชือกเตรียมแหมาแล้วโอ้นั่นเชือกอันนั้นมันก็อยู่ในนั้นใส่จะได้เนาะ เป็นแหเอ็นนะครับ ก็จะขว้างเอาปลาตะเพียนนะครับเพื่อนๆเอาสักสองตัวไปนึ่งสองตัว มันจะได้ไหมตอนนี้ผมก็หว่านอาหารแล้วนะครับ
เพราะ เพราะ
มันตัวเล็ก
อยากทำแปะฉากแปะซะก็เลยถาม
มันยังไม่โตหรอก อ่าตอนนี้แหเราก็พร้อม ทำไมเชือกมันสั้นนะครับ คงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวต่อเชือกก่อน รู้สึกว่าเชือกมันสั้นไป จริงๆเอาเส้นนี้ได้เลย เปลี่ยนเปลี่ยนเส้นใหม่เส้นนี้มันสั้นเส้นนี้ เดี๋ยวเอาเลยเอาเลย เชือกก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเชือกมันสั้นเมื่อกี้ น้ำมันลึกครับตอนนี้ เดี๋ยวหว่านปลาเสร็จก็จะให้อาหารปลาตัวเล็กนะ ตอนนี้ปลาตัวใหญ่กินกัน
ถ่ายเขาดูปลากัน
เป็นปลาดุกก็คงต้องปล่อยลงไป น่าจะเอา ปลาตะเพียน ลองดูก่อนถ้าได้ปลาดุกตัวไม่ใหญ่มากก็จะ ไปลาบ ปลาดุกกระถางมาจากทางนู้น ติดทาง เรื่องประวัติ ปลาตะเพียนขึ้นมา อะไรนะ สงสัยโดนปลาดุกเนื้อเนียนเลย แต่มันมีกิ่งไม้อยู่ด้วยนะข้างล่าง จะได้ไหมเนาะ ต่อลุ้นสักหน่อยครับ ติดแล้ว เป็นปลาอะไรติดเนาะปลาดุกหรือเปล่า
ลุ้นกัน <coughs>
แต่มันติดกิ่งไม้นะ อืมติดแล้ว
ปลาเหรอพ่อ
ปลา นี่จะเป็นปลาอะไรครับ ถ้าโดนกิ่งไม้ก็หลุด ติดอยู่นี่ยังติดอยู่ อ่าโดนปลาตะเพียนครับสองตัว แต่ไม่ใหญ่มาก สามตัว โอ้ปลาเพาะติดอยู่นู่นนะ เออเอาแต่ปลาตะเพียนโอ้
บึกบึก
บึกเอามาถ่ายใกล้ไหม โอ้ ต้องต้องปล่อยสิครับ
ไม่เอามันเหรอพ่อ
ไม่เอา โอ้ครับ บาทเดียวครับเพื่อนๆ แต่เราจะไม่เอาปลาบึกนะครับเราจะปล่อยเข้าไป เอาปลาตะเพียนตัวใหญ่กันตัวเล็กก็ปล่อย เดี๋ยวปล่อยพี่บึกก่อน
มันใหญ่ได้เท่าไหร่บึกนะพ่อ
ใหญ่ได้กว่านี้อีกโอ้โอ้โอ้
ใหญ่ได้อีกหรือว่าใหญ่เท่านี้
ใหญ่ได้อีก โอ้ท้องไข่หรือเปล่า เป็นปลาบึกหรือปลาเพาะไม่แน่ใจ เดี๋ยวลูกใจเย็นนะ ผมจะยังไม่จับเขานะครับ แต่ยังเลี้ยงเขาอยู่ โอ้โอ้โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โชว์คนดูก่อนปล่อย
นี่ครับ ยังไม่ทำอาหารกันท้องใหญ่ น่าจะมีลูกครับเดี๋ยวจะปล่อยเขาไปก่อนนะครับผม ปลาเพาะใหญ่ครับผมเราเลี้ยงไว้สองสามปีละ อ่ะโอเคลูกไป อ่า อ่าเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยปลา ตะเพียนตัวเล็ก เราจะเอาเฉพาะตัวใหญ่ ตัวนี้เอาตัวนี้ผ่านละ นี่ครับตัวนี้ ได้ครับตัวนี้ผ่านเกณฑ์ กลุ่มตัวเล็กนี่ปล่อย เดี๋ยวเขาจะตุยเย่ก่อน โอ้ยแหกติด กิ่งไม้ ที่เราขว้างลงไปให้ปลากินใบ มีอาหารก็แก้ได้นะครับ แก้ปัญหาได้ นี่ ตะเพียนครับ ตัวนี้เอาไหมลูก
เอา
เอาเนาะเอา มันใหญ่เลย นี่ปลานิลก็มีครับแต่ว่าเราจะปล่อยนะ เรายังไม่โต ปลานิลติดขึ้นมาสองตัว นี่นิล นี่นี่ลูกนิลนิลติดขึ้นมาด้วย ปล่อย เอาลากมันออก ที่อยู่ของปลากัน
รอปลาให้อยู่อะ กินไหม
ที่กินใบมันไปหมดแล้ว ผมอ่ะสามตัวพอ
พอดีกินหรือเปล่า
อืมอิ่มไปอีก อันนี้บาดเจ็บ อ่ะเปิดกระชังลูก โอเค เดี๋ยวจะได้ปล่อยนะครับผม
ตัวนี้เหรอ
นะ
ยังไม่ไปอีกเหรอดิน
ตัวไหน
นะ
นี่ยังกำลังจะปล่อย อยู่ไหน นะครับปลานิลให้เขาใหญ่ก่อน ปล่อยครับปล่อยโอ้ย เดี๋ยวเขาบาดเจ็บแล้วไปลูกไป ปลาตะเพียนกลุ่มนี้ กลุ่มนี้
เพราะปลาอะไรมาลง ปลาเล็กเหรออะไรมาลง
อยู่ไหน
นะ
ปลานิล โอ้เดี๋ยวจะ หาตีนแหก่อน
ปลาใหญ่ยังไม่มายุ่งทางนู้นเลยเหรอพ่อ ปลาใหญ่นะ
นี่ก็ปลาตะเพียนนะครับ ยังเล็กอยู่ครับปล่อยครับ โอ้ยังมีปลานิลอีกตัวหนึ่ง ติดอยู่นี่ หาทางออกมันยังไม่เจอเลย นี่เจอแล้ว นี่ครับ ปล่อยเขาอีกครับเราเอาสามตัวพอ ตามเป้าหมาย ที่เราวางไว้นะครับ ตัวนี้มึนแล้วปลาที่ยังมึนอยู่ ยังไม่ฟื้นเลย ยังอยู่ ยังปักฟืนอีกเลย
สอง
ง่าย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไหลขึ้นมาถึงเต็กไอ้นี่ ตายป่าไปเลยช่วงนี้ มาติดหยังเงินสนหลังอย่างนี้โอ้ ตายเลย ง่ายๆกด โอ้ย คืออันนี้ก็หยดอะไร นู่นลงไปเลย มาให้อาหารปลาต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยจัดการหัว ไม่รู้เขาจะขึ้นกินหรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ฝั่งนู้นบ้าง
นี่เหรอ
หนึ่งทานหนึ่งปลา นี่ครับปลาเมื่อกี้ที่เรา เอาไปไหน ปลาหนึ่งบ่
โอ้
โอ้อบอบโอ้ย เปิดเข้าไปเจอแต่บึ้งพี่น้องเลย ตำส้มตำนะครับ ส่วนปลาเมื่อกี้ก็อบนะครับอบลมร้อนอยู่นี่เอง โอ้ยผมก็เปิดเข้าไปเมื่อกี้ก็นึกว่านึ่งนะครับ แฟนก็อบลมร้อนกับส้มตำครับผม รับรองแสบครับ ตะเพียนจากบ่อของเรานะครับผม